เชลซีครับเก็บแต้มได้ครับบุกไปเอาชนะเอเวอร์ตันได้1-0ครับพี่เตี้ยครับเป็นยังไงฮะฟอร์มเชลซีที่เราดูว่าตุ้มตุ้มต่อมต่อมดีไม่ดีดีไม่ดีฮะเป็นไงฮะเกมนี้ครับ
ก็ยังมีปัญหาเรื่องเกมรุกแหละ
อ่าชัดเจน
เกมรุกที่ดูไม่เนียนอ่ะ ดูแบบ ดูภาพเดิมยังมีภาพเดิมอยู่ โอเค แม้ว่าได้ราฮีมมา ก็เป็นเมสันอะไรนะดิเมอร์แวร์เนอร์ที่
อ่า
เร็วกว่า มันเหมือนสเปคเดียวกันแหละ
ครับ
ซึ่งก็ทำให้รู้สึกว่ามันไม่ได้เปลี่ยนแปลงมาก สำหรับเชลซีในสายตาผมนะ
ฮะ
ผมว่า มันดูเก้ๆกังๆ เรื่องของการ
อืม
building up หรือจังหวะเข้าทำมันยังดูเคอะเขินอยู่ แม้ว่าเกมนี้
ครับ
เอาล่ะ ก็ต้องบอกว่าได้3คะแนนแบบ ชนิดแบบต้องบอกว่าจอร์แดนพิกฟอร์ดนี่มันไปทำอะไร
แจกไง
บอลมันออกอยู่แล้ว
อ่า
จะเหนือชั้นจะเอาบอลเข้ามาเล่น จะเป็นไอ้จะอะไรจะเตะออกไปเอาเป็นลูกทุ่ม
ครับ อืม
แล้วก็เจอพวก
เรียบร้อยเลย
ไม่พวกขาเจ็บดิพวกเจ็บเลย
อืม
ไอ้กอดฟรีอ่ะเจ็บเลย
ฮะเจ็บดี
อืม
ไม่รู้ว่าเจ็บหนักหรือเปล่านะ
โอ้น่าจะหนักด้วยนะพี่น่าจะหนักพี่หนักหนัก
มันเข้ามันเข้าบอลอย่างนั้น โอ้โห
ไม่ใช่คือไอ้นั่นไอ้กอดฟรีมันก็มาเพื่อมาเบรกอ่ะแต่เนี้ย
ครับ
คือจุดเริ่มต้นไอ้พิกฟอร์ดเนี่ยถ้าปล่อยออกข้างออกหลังไปเนี่ยก็โอเคเต็มที่เลยแต่เสียประเทศ
เออใช่ใช่ไม่ควรเอามาหรอก
โอ้โหผมดูแล้วผมปวดตับมากคิดอะไรอยู่วะ
ปวดตับเลยเหรอ
พิกฟอร์ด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 
เขาจะมีอย่างเงี้ยลูกอะไรก็ไม่รู้แล้วก็รู้สึกว่าก็ดีดทำเป็นดีดดิ้นนะแล้วก็ในส่วนของผู้เล่นของเอเวอร์ตันเอง ก็ต้องบอกแฟนเอเวอร์ตันนะว่า ถ้าเป็นแบบนี้ ผมบอกนะมีโอกาสเหมือนเดิมครับ
ครับ
อืมจริง
เหมือนเดิมคือ bye bye อะฮะดีทุกชั้นเหมือนเดิม
อาจจะลุ้ นหนีตกชั้นอีกปีหนึ่ง
ผมว่า ไม่ต้องลุ้นอีกตรงชั้นเราพี่ลุ้นแลมพาร์ดก่อนพี่อยู่ครบ20นัดหรือเปล่า
ไม่รู้ว่าแต่แบบมันไม่ได้อ่ะ
มันก็
มันไม่ได้เลยอ่ะ
มันก็เหลือมันก็เหลือเชื่อนะมีเวลาทำทีมเยอะนะแต่ว่าเสริมทีมไม่ค่อยได้แล้วก็มันดูไม่พร้อมเลยอะเอเวอร์ตันน่ะ
ก็ดู
ผม
ส่วนหนึ่งก็น่าจะในท็อปน่าเห็นใจนะว่ามัน
ผมว่าเรา ใช่
คือเสริมมานี่ก็ไม่ได้เด่นอะไรเลยนะ
ไม่ได้เด่นอะไรเลยพี่
ไม่มีเลยอะ
มีดไว้แม็กนิวคนเดียวอืม
ไม่มีเลยดีกว่า แม็กนิวเดียวโอ้โหแม็กนิวนี่ก็
อืม
มันก็วูบวาบอะแต่มันไม่ได้อะมันไม่ใช่
คือ
อืม
ผมว่าเคยคิดว่าเชลซีเกมเนี้ยก่อนเกมอ่ะนึกว่าเออเชลซีมันไม่ค่อยพร้อมนะมาเจอเอเวอร์ตันเนี่ยอาจจะยากเหมือนกันนะกลายเป็นเอเวอร์ตันไม่พร้อมกว่าอีกอะ แล้วแบบ
ใช่
มันไม่มีกองหน้าไงพี่คัลเบิร์ตเฮวินก็เจ็บ
แล้วคู่นี้มัน นัวมากอะดูแบบเอออะไรวะเล่นอะไรกันวะเนี่ย <laughs> คือแบบ
อืม
บอกจริงว่าเออเชลซีเองก็ต้องแม้ว่าชนะเองผมก็ว่าก็ต้องไป ปรับทีมอีกเยอะเหมือนกันแหละ ส่วนเอเวอร์ตันเองก็เอเวอร์ตันแพ้ก็อย่างที่ถูกแล้วล่ะว่า
เยอะ
ต้องดูว่าแลมพาร์ดจะยังไงมันอยู่ได้ขนาดไหน
อืม
มหนึ่งในเต็งหนึ่งเต็งหนึ่งในสามอยู่แล้วมั้งทำผ่านเนี่ยตอนนี้ผมว่าน่าจะราคาดูทรงแล้วเพราะเสริมไม่ดีด้วยแหละไม่ใช่ฝีมือไม่ดีเท่าไหร่นะแต่ว่าเสริมทีมเสริมไม่ดีด้วยเขาก็อาจจะ
อืม อืม แล้วบอลไม่มีทรงเลยอะ ไม่มีทรงอะไรเลยอะอืม
อ่า อืมอืมอืมนะฮะเชลซีก็ต้องใช้เวลาปรับจูนหน่อยเดี๋ยวดูว่าจะได้ตัวใหม่มาเพิ่มหรือเปล่าว่าช่วงนี้ก็มีข่าว ถี่มากช่วงนี้แฟรงกี้เดยองเนี่ยกับเชลซีด้วย
เอารู้สึกว่าเขาจะเอาอลองโซ่บวกเงินไปแลกกับแฟรงกี้มานะ
หนาเปลี่ยนฝั่งมาอยู่
แล้วก็
ใช่ใช่
อาร์ปิเกต้าต่อสัญญาแล้วอาร์ปิเกต้าอยู่ต่อ
ครับอ๋อติโมไวเนอร์ก็ไปแล้วใช่ไหมพี่ท็อป
ติโมเวเนอร์ไปแล้วติโมเวเนอร์ไปแล้ว
ไม่ใช่ไม่แต่ผม
ไปอยู่อัปเดต
งงผมมีคำถามนิดเดียวคือ
ครับ
ครับพี่
ผมงงว่าไอ้ที่มีอยู่เนี่ย มันไม่ดีมันดีพอๆกับไอ้ แฟรงกี้เดยองไหม จอร์จินโญ่
อ๋อไม่ฟิลใช่ไหมอืม
กองเต้ มีใครกับไอ้ อะไรโควาซิช
โควาซิช
โควาซิช
อืม
เนี่ยสามคนผมกำลังบอกว่า ถ้าคุณจะเอาเดยองมานะ
อืม
คุณไปหาศูนย์หน้าดีกว่า
อืม
ศูนย์หน้าห
อืม
ใช่
รือตัวที่ชัดเจนว่าจะเป็นปีกหรือเป็นอะไรมาเลยดีกว่า
อ่า
ผมว่ามัน
จริง
ผมก็งง
น่าจะชัดกว่าตอนนี้คือมันกลายว่าสิ่งหนึ่งก็คือไอ้สิ่งที่มันจะควรจะแก้เนี่ยมันก็คือเกมรุกที่ นับวันมันจะเริ่มยิงประตูน้อยลงนะ
อืม
อืม
ผมเป็นห่วงเกมรุกของเชลซีเกมรับผมยังคิดว่าเอาละมันยังได้ความเก่าแอฟริกาต้าเอยแล้วก็คูลิบารีเองก็
คือจะลุ้นแชมป์
ยังพอได้อยู่
ครับ
อย่าง 3เซนแบ็กเนี่ยมันทำให้เอาละถ้าซิวายืน2เนี่ยก็เหนื่อยเพราะฉะนั้นยืน3
ครับ
อืม
เพื่อให้รู้สึกว่ามันไม่โดนผลข้างเคียงเยอะเนี่ยผมว่ามันยังยืนได้ไงแต่ข้างหน้าเนี่ยมันโอ้โหมัน
อ่า
ไม่หรอก
ไม่รู้
ก็
แล้วที่โอเคครับ
ว่าเจ้าของใหม่เขา จะพยายามคิดอะไรอยู่ก่อน
เขาโดนแซวอยู่พี่เขาของใหม่โดนแซวอยู่ว่าแบบเหมือนพยายามจะทำเองทุกอย่างอะไรเงี้ยไม่พยายาม
อืม
อ๋อเหรอ
อืม
ที่จะเอาคนที่เหมือนรู้จริงมา รู้แบบรู้ลึกๆอ่ะคือเขาอาจจะพอรู้อะไรเงี้ยที่เขาโดนพูดถึงกันอยู่อ่ะพยายามที่จะลงไปทำเองไปคุยเองอะไรเงี้ยทำเองทุกอย่างอะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็ต้องรอดูหน่อยแต่ว่าอีกหนึ่งเรื่องที่เราเป็นห่วงกันเรื่องของที่เราคุยกันไว้เรื่องของคูเรียบารี่ครับพี่เตี้ยฮะว่าพอมาเจอฟุตบอลอังกฤษแล้วคูเรียบารี่จะเป็นยังไงแต่ว่าด้วยความที่เจอเอเวอร์ตันอ่ะผมว่า
ครับ ยังไม่คิดยังไม่คิด
แล้วกองหน้าของเอ ยังไม่นับเพราะว่ากองหน้าของเอ
เดี๋ยวรอก่อน
ยังไม่นับ
เวอร์ตันเขาใช้มิดฟิลด์ด้วยเดี๋ยวต้องรอเจอให้มันเจอแบบ
รอก่อนรอก่อนรอก่อน
จอกองหน้าอังกฤษขนาดแท้ก่อนเราดูดิว่า คูลิบารี่จะเอาอยู่ไหมนะอืม
เดี๋ยวดูเกมหน้าเชลซีเจอสเปอร์
ครับโอ้ย
เนี่ยวัดไปเลย
น่าดูน่าดู
วัดไปเลยวัดไปเลย
น่าดูมาก
เกมสองเลยดิใช่ไหมเกมวิ่งสองเลยใช่ไหมเจอกันนะฮะเอาละเชลซียังตั้งหลักไม่ได้เลยต้องเจอสเปอร์อันร้อนแรงด้วยก็ต้องมาลุ้นกันนะฮะว่า
เกมสองเกมสอง ครับใช่ใช่ ครับ
ผลเกมที่สองจะเป็นยังไงนะครับ